กอดเจ้าครั้งสุดท้ายกอดเอาไว้ ก่อนใครสิพาเจ้าหนี เพราะใจดวงนี้มันรักเธอมาก พี่น้อง เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เออ พี่น้องเอ๋ย ดอกมันสิบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ๋ย มันเป็นเห็ดปวกน้ำแกง หากระจุมๆนี่เห็นบ่ นี่โฟกัสให้เบิ่งเลยนี่ นี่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  นี่ ได้เห็ดปวกบ้านเฮา เมื่อกี้นะย่างมา ย่างมาเบิ่ง ว่ายังสิบ่ทันเอาว่ะ ว่ามื้อแลงจะสิมาเอา ของย่านมันบ่รอดสายตาคนก็เลย เมื่อเอา ขุมาใส่ นี่เอาไม้โป๊กไว้ตรงได้นะ ก็นึกว่าคนเขามาเอาพี่น้องเอ้ย ที่แท้ห้อยตีนงัวเหยียบ ว่าละยายห่าง อย่าว่ากันอีกเด้อ ขอใส่มีด เสียมมันบ่ถนัด คันเสียมนะ คันเสียมนะมันสิ จั่งใดว่ามันจับบ่ถนัดพี่น้องเอ้ย มันใหญ่โพดเสียมนะ จริงๆพะนะ <coughs> ขออภัย โอ้ยตีนงัวก็มาเหยียบ อย่าว่าแนวนั้นแนวนี้พี่น้องเลย ที่บ่เอาตีนมันเลิกนะ เอาไปก็ไปถิ่มคือเก่า อย่าสิว่าเอาเถาะอันนี้นะ อีหลี อย่าว่าหยังหลาย บ่ได้เน้นกินตีนมันเด้อเดี๋ยวนี้นะ ตีนมันบ่ได้แซ่บปานใดนะสำหรับเรา เราแซ่บอยู่ดอกมันบ่ได้เฮา จริงๆ ไม่ได้โม้ พี่น้องเอ๋ย ดอกน้อยอีหลี น้อยน้อย น้อยแท้น้อยว่า สิว่าแนวใดซั้น หรือว่า หรือว่ามันดอกน้อยแหละ ขุดเอาเลิกๆบ่พี่น้อง ฮะ บ่ขุดดอก เดี๋ยวมันดับแนว ก็ย้อนว่าเขา เขาเจ้าบ่ได้ขุดหั้นแหล้ว จั่งว่ามันออกคูปีคูปีนะอันนี้นะ เอ๊ะ อะกูย หนาม เปิดฉากด้วยการร้องเพลง โฟกัสดีๆพี่น้องเอ้ย อัน เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดแชร์ให้แหน่ แล้วก็ กินยาพร้อม <laughs> ไปกินยา แก้วิงแก้เวียน เป็นห่วงพี่น้องเลยเด้อเลย อย่าเป็นวินกัน บ่ยากพี่น้องเอ้ย คันบ่อยากวินนะ ไม่ยากครับท่าน เพียงแต่ท่านส่งตังมาให้ผม แล้วผมก็จะไปซื้อกล้องมาถ่ายให้ดู แค่นั้นแหละ จบ พันนะ เอ้า อีหลี ถ้าบ่มีเงินเนาะ เราใช้แต่โทรศัพท์ถ่าย เออ สงสัยเราสิได้เหยียบมันมื้อนี้นะ อีหลี เราบ่เห็นเดะ ดอกน้อยเกิน มาแม่พี่น้องผู้ใดอยากเก็บเป็นหมู่กันนะ มาโลด หมุดจอเข้ามา นะ อัน <coughs> เฮาว่า มื้ออื่นนี่คือสิบานจักเผือก คือสิเต็มเบิดเนาะแถวนี้เนาะ อีหลีนะ ดอกน้อยๆนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังวะ ไว้ดีกว่า ขี้คร้านล้าง ไปกะล้างไปล้างมาเนาะ หักทิ่มเออ เก็บจริงเจ็บจริงอะไรเด้อ ปุ่นอยู่ในปุ่น มันหกปุ่น มันออกคุปีอยู่ในนี่นะ เขาจะเอาเก็บ เก็บเทื่อละสองตาปูเทื่อละหาบ อืมอืมอืม อยากสอน้ำหมวกนี่เด้ เออ อืออือโอ้ย พี่น้องเอ้ย ออกมันออกมาออกอยู่ในกอไผ่ โอ้ย มันละเก็บยากพี่เจ้า เออนั่น อยากให้ท่านผู้ชมได้มาสัมผัส ว่ามันยากส่ำใด เพื่อเราสิได้มันมานะ น่ะนะดอกนั่นนะ โอ้ เข้าไปบ่ได้ได้ <coughs> อันนี้นะ ตัวนี้นะบ่แม่นขาง บ่แม่นอยู่ในขาง ไร่ขางนานี่พี่น้องเอ้ย อยู่ในข้างเรือนคักๆเลยแหละ เก็บตัวนี้นะ แซ่บ เออ เจ็บที่ไร้ร่องรอยไม่มีแผลเจ็บแบบนี้นี่เออ เจ็บแบบมีแผลได้แค่นี้นะ น้ำก็ ทำลายหลักฐานก่อนเดี๋ยวเขาสิว่าได้เห็ดปวก โยนเข้าไปในกูทิ่มไป ห้อยจิบมีหยังเขาสิว่าแล้ว บ่ค่อยยังบ่ทันมีผู้ใดมาหาดอกเพราะว่า เดี๋ยวเอาเป็นมือใหม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาเก็บใหม่ มันต้องออกขึ้นมาแน่นอน อีหลี บ่เบิดเพียงเท่านี้ดอก เสือเฮาโลด เฮาออกก่อน เราสิไปหาเบิ่งมุมใหม่ เด้นี่ย่างข้ามมานี่ก็แม่น เฮือนข้าน้อยเองอันนี้นะ เนาะ พี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไป ว่าเฮาสิได้บ่หรือจั่งใดกะ เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมีออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เฮาสิได้บ่หรือว่าบ่ได้ ก็โปรดติดตามตอนต่อไป คำเตือน หากท่านดูคลิปนี้จบกรุณารับประทานยาด้วยนะครับ กลัวว่าท่านจะวิงเวียนศีรษะ เป็นห่วงท่านผู้ชมได้เดี๋ยวเดียว ย่านเป็นวิน อย่าบ่ได้เบิ่งคลิปต่อไปไปหาดมยาดมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จังมาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะ โอเค ตามนั้น